ทุกคนค่ะ คลิปนี้ซายจะมารีวิว เอ็กซ์ เอส Protein ทั้ง สี่ สูตรนี้เลย ว่าแต่ละรสชาตินั้นต่างกันยังไงนะคะ บอกก่อนเลยว่าทั้ง สี่ สูตรนะคะ ช่วยคุมหิว ช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมันได้ทั้ง สี่ สูตรเลย และยังสามารถทานแทนมื้ออาหารได้อีกด้วยนะคะ สูตรแรกเป็นเวย์โปรตีนรสนมชมพูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคุมหิวบวกเร่งเผาผลาญ ใครระบบเผาผลาญพังต้องสูตรนี้เลย สูตรนี้เขาจะช่วยลดการสะสมของไขมัน และช่วยสลายไขมันส่วนเกินได้ด้วยค่ะ สูตรที่สองเป็นเวย์โปรตีนรส cookie and cream สูตรนี้ช่วยคุมหิวบวกสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ สูตรนี้เขาจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อใหม่ เน้นเผาผลาญ lean หุ่น แล้วก็ยังมีแอลกลูตามีนที่ช่วยลดความอยากอาหารประเภทแป้งด้วยค่ะ สูตรที่สามเป็นเวย์โปรตีนรสชาไทยค่ะ สูตรนี้นะคะเขาช่วยคุมหิวแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายด้วย เขาจะมีเสริมโปรไบโอติกนะคะ เพื่อฟื้นฟูระบบการขับถ่าย และยังมีสารสกัดจากชาเขียวและผงชาดำที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ สูตรสุดท้ายเป็นโปรตีนพืชรสช็อกโกแลตค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรคุมหิวอิ่มนานคูณสองเลย ใส่ plant-based ไปเลยนะคะ หก ชนิดเลยทีเดียว